คือท่านผู้ชมครับผมรับโลมามันสตาร์ทไม่ติดครับ คือแบบแบตไม่รู้เป็นอะไรครับคือรับรถมาวันแรกครับขับมาจอดบ้านว่าจะขับไปกำลังจะขับไปเจิมครับสตาร์ทไม่ติดครับ ไฟเกียร์ว่างนะครับโอเค ตรงนี้เลย switch off นะครับ นี่ครับ นี่ครับแบตมีปัญหาครับ <laughs> เดี๋ยวโทร ทางศูนย์ครับว่าเขาจะเอายังไงเดี๋ยวโทรถามซิกศูนย์นะครับ ว้าเพิ่งบอกว่านี้เลยยังไม่ได้เจิมครับเลือก ขับรถมาก็ยังดีครับเดี๋ยวมาจอดไว้ไม่ถึงชั่วโมงครับสตาร์ทไม่ติดเลย
เป็นยังไงสิ นี่เลยครับ เหรอ น่าจะเป็นตอนลงทะเบียนนะครับเพราะว่ารถมันต้องลงทะเบียนเปิดสวิตช์ตลอด เอาบล็อกไข่เลย
กำลังจะเอารถไปเจิมพอดี <laughs> สตาร์ทไม่ติด
อืม โทษด้วยครับพี่เดี๋ยว เพราะว่ารถรุ่นนี้มันต้องลงทะเบียนกับคอมพิวเตอร์เปิดตลอด
เดี๋ยวนี้รถใหม่มันต้องลงทะเบียนใหม่ ใช่แล้วเวลาลงใหม่เงี้ยแล้วมันเปิดกุญแจอันนี้สิ่งที่ผมเดามาก่อน เดามาว่าแบตหมดหรือเปล่า
แจแบตน่าจะอ่อน
หรือว่าต้องลองเอาไปเช็คแบตอีกทีว่าแบตมีปัญหาหรือเปล่า
เราจะค่อยไปทำเคลม
เราก็เลยเอาลูกใหม่มาให้
ค่อยทำเคลมค่อยทำเคลม
แล้วมาผมว่าถ้ามาเปลี่ยนยังมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีอยู่แล้ว
ไม่มีครับไม่มีไม่ต้องห่วง
พัดเอากอแกงมาดีกว่าดูเสียงมันรูด
นั้นมาพักเลยถูก
ถูกดีไม่แพง
กำลังจะเอารถไปทำคลิปพอดีเลย
นะ มันต้องค่อยๆนะมันรูด น่ากลัว ไปขี่เล่นเอาไหนครับเนี่ย
กำลังจะเอารถไปเจิมครับ ขี่มาจากศูนย์แล้วก็มาจอดไว้แป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ แล้วตอนแรกมันอาการเป็นไงบ้างครับมันก็ยังติดไหม
ตอนแรกเอามาจอดไว้ตรงนู้นครับแล้วก็สตาร์ทเข้ามาจอดไว้ตรงนี้ครับก็ติดปกติแล้วพอถึงมาสักพักก็มาสตาร์ทใหม่ไม่ติดแล้วครับ
อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่าขี่ออกมาได้มันติดอะไรนะมันถึง
เพราะว่า <coughs> ก็ยังงงๆอยู่
มาจากศูนย์ไหนครับเนี่ย
พระรามห้าครับ
พระรามห้านั่นแหละพี่
โอ้
อันนี้รถรุ่นไหนต้องลงทะเบียนหมด เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ลงทะเบียนเวลาพี่ไป service มันจะไม่ขึ้นข้อมูล
เป็นทางศูนย์เขาจัดการเรียบร้อยแล้วครับก็ เติมน้ำมันแล้วก็ ขี่ออกมาได้เลย
ผมก็นั่งอยู่ข้างในแหละพี่
อ๋อ
นั่งข้างในพี่ไม่เห็นหรอกโอ้โหนั่งกินข้าวอยู่
ไอ้พัดหยิบลูกใหม่ให้ลูกค้าดูก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ดูแบตลูกใหม่ก่อนเลยนะครับ
ใช่เหมือนกันอันนั้นก็ใหม่
อันนี้ตรงรุ่นใช่ไหมครับหรือว่า
ตรงรุ่นครับไม่มีเทียบ
เนี่ยครับเดี๋ยวผมเทียบให้ดู
เพราะว่ามันจะเป็นของรุ่นต่อรุ่นที่มันมากับรถเลยครับ
อ๋อครับ
ไอ้พัดเอารหัสให้เขาดู
นี่นะ ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ฝั่งตัวใหม่
อันนี้ใหม่นะอันนี้เก่าแยก
อัน นี้เก่านะครับ
โอเคค่ะใช่
ลองดู
เอ้ยเดี๋ยวพอดีมันอยู่ตรงนี้ป่าวะ มันมองผม
เมื่อก่อนมันเป็นซอย3
มองไม่เห็นซอยมันมีรถเก๋งจอดอยู่แบบเฮ้ยตรงนี้ป่าวะผมก็เลยจอดแบบใช่เลยเกือบเลยเมื่อกี้
ได้มาจากวัดไม่น่าครับเนี่ย
ใช่ครับ
เหมือนของผมเลย
<laughs>
แสดงว่าสายเดียวกันใช่ไหม
อ๋อผมชอบไปไหว้พระ
โชค
อ๋อ
เดินไปซื้อเป๊ปซี่ให้น้องหน่อยดิ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป๊ปซี่ผมเต็มร้านเลย <laughs> ผมเพิ่งอัดมาเมื่อกี้เลย น้องอันนี้ขอโทษด้วยจริงๆนะครับรถมีปัญหาเพราะว่า
ครับ
มันก็จริงๆรถไม่มีปัญหาหรอกมันก็น่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องตอนลงทะเบียนเพราะว่าลงทะเบียนเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึง
ใช่
มันแล้วแต่คันนะครับบางคันมัน15
ใช่
นาทีเสร็จมันอยู่ที่ระบบ
อืม
ใช่ถ้าระบบมันล่มบางทีเราก็เปิดไว้นานมันก็อาจจะ
เพราะว่าคนมันใช้เยอะด้วย
ตอนแรกผมก็ตกใจเสียงดังตรงแบตไง
ใช่ใช่ใช่มันจะดัง
เพราะว่าถ้าสมมติว่า ดังเนี่ยผมไม่รู้นะมันดังแบบไหนแต่เวลาดังเนี่ยมันจะดังเวลาเปิดไม่ใช่มันดังเหมือนสตาร์ทเลยไงพี่
ดังแบบตอนสตาร์ทเลยแก๊ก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 
อ๋อครับ
คือเวลาปกติถ้าสมมติพี่ลองเปิดแบตเนี่ยเดี๋ยวเรา เสร็จก่อนเนี่ยมันจะดังเหมือนกันเลย
มันต้องจึ๊กเลยจึ๊ก
ดังเหมือนกันเลยพี่
พัดเพื่อน
อ่ะลอง อ่า
เหมือนเดิมครับ
มันจึ๊กเลยนิ่ม
มันจะดัง แช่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 ทีนี้มันพัง
อ๋อครับ
แบบ ผมก็เลยงงแบบอาการมันเป็นยังไงกันแน่วะก็เลยขับรีบมาเลย
คือแบบคนที่คุยกับผมอะครับเขาบอกให้ผมส่งคลิปให้ดูเขาเลยส่งคลิปให้พี่ไหม
ผมนี่แหละ
อ๋อพี่ครับ
<laughs> ใช่
อ๋อ
เพราะผมไม่รู้อาการไงแบบเอ้ย
พัดเอา
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
คือถ้าบูพูดถึงแบตมันอ่อนเนี่ยอาการมันรถมันเหมือนมันไม่นิ่งอ่ะเออมันเหมือนจะวอดอ่ะ ตั้มดิ
อ่ามันไม่นิ่ง
เออมันไม่นิ่ง
มันเป็น
ยังไงครับ
มันเนี่ยถ้าจอดมาอย่างนี้ใช่ป่ะตอนติดอ่ะมันเหมือนเครื่องมันจะบุบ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 เหมือนจะดับอ่ะ ไอ้แบตที่ฟูใน
อ๋อ
ขั้นแรกอะครับ
ตอนติดอ่ะเออ
ถ้าสมมุติเราเปิดไมค์มาปุ๊บ พอกดสตาร์ทแล้วไมค์มันยังตีกลับอีกรอบหนึ่งอะครับอันนั้นคือแบตหมดหรือ
ไอ้มัน
เออเออ
ถ้ามันแห้งจริงๆเหมือนที่ผมมาเลยพอสตาร์ทปุ๊บแก๊ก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 
เหมือนไฟหน้าจอมันกระพริบ
แล้วไฟนี่มันจะขึ้นกระพริบ
อืม
ไฟหน้าจอมันกระพริบไง
ได้ครับ
อ๋อครับ
ปกติไฟมันจะนิ่ง
ครับครับ
เห็นปะ
อ๋ออย่างนี้ครับ
นั่นแหละ เป็นแบตเตอรี่
คือเขาอธิบายแค่พวกโหมดแล้วก็พวกไฟพวกนี้เฉยครับ
อ๋อ
ไฟสีแดงครับสำคัญ
อ๋อครับ
นิดนึงนะ เอาไว้ดู ประมาณนั้นเรียบร้อย
แยก ไฟแดงก็จะมีผลในส่วนของ immobilizer นะครับผม
ครับ
ใช่
ประมาณนั้น
แล้ว
หรือกุญแจชุด
สมมติว่าถ้าจอดไม่ได้ขับสักกี่วันครับแบตถึงจะหมด
ถ้าไม่ได้ขับเอาจริงๆอายุการใช้งานแบตอะครับ6 เดือนมันก็ติดนะแต่มันแทบจะไม่ติดแล้วอะมัน
มันจะไฟมันจะ
อ๋อครับ
ไฟมันจะแบบรถมันจะไฟกระตุกหน่อยปึ๊
ไม่เหลือแล้ว
อย่างนี้ถอดไปชาร์จได้ไหม
กปึ๊กปึ๊ก ได้ครับ
ได้ครับ
ชาร์จแบบปกติเลย
อ่าอ่าอ่า
ใช่ คือหนีบ แดงดำจบ
อืมอืม
ครับแต่ว่าถ้าสมมุติของถ้าเป็นของร้านเราอะเวลาชาร์จใช่ไหมครับ รถแต่ละคันของเนี้ยมันสำหรับบิ๊กไบค์ไงพี่ไอตัวเครื่อง
อืม
ผมมีเครื่องเลย
ถ้าแบบโวลต์ของมันถึงปุ๊บมันจะตัดเลยเปาะ
ได้
ใช่ผมมีเครื่องออโต้เลยครับ
ใช่แต่ถ้าบางคนบาง
ออโต้
ผมเห็นบางร้านร้านรถเล็กส่วนใหญ่นะจะเป็นแบบชาร์จแบบ
จิ้ม
ธรรมดาเรา
เขาตั้งไฟเอง
เออ
จิ้ม
เลยอ่ะ
เออ
เอาครับจิ้มเอา
ใช่
อืม
แล้วก็พอแบตมันเริ่มร้อนเขาเอามือจับแบตเริ่มร้อนก็หลบ
อ่า ถ้าอย่างนั้นมันถามว่าทำได้ไหมมันทำได้ครับแต่ไม่ควรบ่อยเพราะว่า
ค้างไว้นานเดี๋ยวแห้งอีก
แบตพวกเนี้ย มันจะเป็นเขาเรียกอะไร มันมีอายุการใช้งานของมันด้วย
อืม
ใช่ครับ
นั่นแหละ
พวกน้ำยาอะไรพวกเนี้ย
แต่ไม่ควรทำบ่อยแค่นั้นครับควรชาร์จให้มันถึงแบบ
อืม
พันแล้ว
ขีดของมัน
บอกเขาไหมนะ
บอกถอดอยู่นู่นครับ
เมื่อกี้พี่ก็ถอดพี่ก็ถอดมา
อ๋อ
เดี๋ยวผมใส่เองครับ
ครับขอบคุณมากครับขอโทษด้วยนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ
ครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ส่งเอ้ยเดี๋ยวไอ้พัด
โอเคเดี๋ยวถ้ามีอะไรผมติดต่อพี่นะ
เออ
ในไลน์นะครับ
ได้ได้ครับ
ล็อกแบตล็อกแบต
ผมก็เป็นเซลล์อยู่พระราม5นี่แหละ
ก็ อ๋อครับ ทางศูนย์เขามาติดแบตให้ใหม่นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับบริการดีมากโทรไปปุ๊บ
เปลี่ยนลูกเปลี่ยนลูกเลย
ครับเปลี่ยนลูกให้ใหม่เลยนะครับพี่
เปลี่ยนลูกใหม่เปลี่ยนลูกใหม่
คือแบบ โทรไปปุ๊บมาปั๊บเลยครับคือแบบเอาแบตมาเตรียมเปลี่ยนไว้แล้วด้วย เดี๋ยวต้องรอขี่ดูอีกครับว่ามันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ใช่ก็เข้าไปได้เลยครับผมหรือว่าโทรได้เลย
ครับ โอเคครับ
โอเค
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยครับครับ
เรียบร้อยเลย
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
แต่เขา